เปิดคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอล หลังฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์ค ล่าสุดทีมนี้โดนแซงคะแนนแล้ว สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรากันนะคะ เรียกได้ว่าผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมเรดสปาร์คในการแข่งขันวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งผลปรากฏว่าทีมเรดสปาร์คค่ะเอาชนะทีมฮุนไดไปได้ สามต่อสอง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม แปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบเก้า และ สิบห้าต่อเจ็ด ซึ่งในเกมนี้นะคะ บูคิลิกทำไปได้ถึง สามสิบ คะแนน เมกาวตีทำไปได้ ยี่สิบหก คะแนน และยังได้ เอ็ม วี พี ค่ะ โมมา สามสิบเอ็ด คะแนน วิภาวี สิบสี่ คะแนน แต่ว่าวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสาเหตุหลักๆเลยค่ะ ที่ทางทีมฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์ค แต่ก็ต้องชื่นชมเรดสปาร์คก่อนนะคะ ว่าเรดสปาร์คเองก็มาดีมากๆ ทั้งตัวบุกแล้วก็มีเกมรับที่เหนียวแน่นมากๆ สำหรับทีมฮุนไดเองนะคะ ค่อนข้างที่จะต้องบอกเลยค่ะว่าอาจจะมีพลาดหลายตำแหน่งเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะลิเบโร่นะคะ วันนี้จียุนเองนะคะ มีปัญหาเรื่องการรับบอลแรก แล้วก็วันนี้นะคะ ทีมฮุนไดเนี่ยมีการตบติดบล็อกหลายจังหวะหลายลูกเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าในวันนี้นะคะ เกมรับค่ะ วิภาวีก็ยังทำได้ดีเช่นเดิม แต่สำหรับตำแหน่งอื่นนะคะ เหมือนจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับมากค่ะ เพราะว่าในช่วงต้นเซตเลย เซตที่หนึ่งนะคะ ทางด้านบุคิลิกเนี่ยก็เสิร์ฟเอส เสิร์ฟกินไปหลายลูกเลยทีเดียวค่ะ ทำให้ทางด้านเรดสปาร์คเนี่ยก็เอาชนะไปได้ก่อน สอง เซตแรก ก่อนที่ฮุนไดนะคะ จะเอาชนะได้ใน สอง เซตต่อมา และตัดสินกันในเซตที่ห้า สุดท้ายค่ะ ฮุนไดก็พ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์คไป ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะคะว่าทุกๆตำแหน่งของทีมฮุนไดเนี่ยต้องเอาไปปรับค่ะ ซึ่งจะเห็นเลยนะคะว่าวันนี้ลิเบโรเองค่ะก็ถูกเปลี่ยนออก ซึ่งส่งลิเบโรอีกคนนึงลงมาแทน มีแฟนๆวอลเลย์บอลนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าลิเบโรอาจจะมีอาการบาดเจ็บ จึงต้องเปลี่ยนตัวลงมา เพราะว่าจากต้นเซตที่เห็นนะคะ เหมือนประสิทธิภาพการรับบอลเหมือนจะน้อยลงค่ะ ก็ต้องมารอดูกันในแมตช์ต่อไปนะคะ ว่าทางด้านลิเบโรหลักนะคะ จะเป็นอย่างไร เพราะว่าจากเกมการแข่งขันกับเรดสปาร์คเนี่ย ก็ต้องบอกเลยค่ะว่ามีปัญหาในด้านเกมรับมากๆเดี๋ยวเรานะคะมาดูคอมเมนต์บางส่วนกันบ้างดีกว่าค่ะว่ารู้สึกอย่างไรนะคะ หลังจากที่ทีมฮุนไดพ่ายแพ้ให้กับเรดสปาร์คไป เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าค่ะ เท่าที่ดูมาทุกเซตที่เริ่มต้นด้วยดาอินเซตให้ยางไฮโยจิน พอจบไม่ตายแล้วโดนโต้กลับเสียแต้ม ดาอินจะเสียเซลล์และขาดความมั่นใจไปทันที และเซตนั้นก็จะจบด้วยการแพ้ ถ้าใครไม่เชื่อลองกลับไปดูคลิปเก่าๆ มันจะเป็นแบบนั้นแทบจะทุกเซต มันเหมือนกับว่าถ้ายางโยจินเล่นไม่ออก ดาอินก็ไปไม่เป็น อีกอย่างโค้ชเรดสปาร์คแก้เกมมาเก่งมาก บูกี้กับเมกาต้องฝึกการตีบล็อกทัชมาอย่างหนัก และมือเซตก็คงจะซ้อมการเซตบอลพุ่งเร็ว เพื่อให้บล็อกขึ้นไม่ทัน ซึ่งมันเป็นสไตล์การเล่นแบบน้องสองถนัด ในขณะที่ดาอินไม่นำพา และจะพัฒนาการเซตให้เหมาะสมกับความถนัดของตัวตบ แต่เซตเตอร์ของเรดสปาร์คฉลาดและรู้วิธีเซตให้ตัวตบเลือกตีได้สบายๆ แต่ฮุนไดบล็อกใหญ่อยู่ ไม่สนจ้า เซตให้แบบไปแก้ปัญหาเอาเอง เอาจริงๆ ดาอินน่าจะถูกปลดระวางจากทีมชาติ เอาเซตเตอร์ฮึงกุกหรือไม่ก็เรดสปาร์คมาแทน โดยเฉพาะเซตเตอร์ฮึงกุกเล่นฉลาดสุดไม่แปลกใจว่าทำไมถึงไม่แพ้ทีมไหนเลย เซตลูกไหนคนตบไม่ค่อยพลาด ส่วนดาอินนั้น นางชอบกินน้ำแกงเห็นจ่ายให้เพื่อนแบบนี้เป็นประจำ แพ้เพราะโค้ชแท้ๆ ไม่ยอมเปลี่ยนจียุนเมื่ออยู่แดนหลัง รู้ว่านางรับไม่ดีก็ยังดันทุลัง บูคิลิกปีนี้เล่นดีขึ้นเยอะ ปีก่อนตบไม่ลงเสิร์ฟก็เสีย ฮุนไดรับเสิร์ฟไม่ดีเลย ยกเว้นวิภาวี รับตบก็ไม่ค่อยดี แถมบล็อกกันแทบไม่ทัน วันไหนวิภาวีได้คะแนนเยอะ แพ้ เหนื่อยกับลิฟฮุนไดมากๆ รับบอลแรกไม่ได้เลย มีคนเปลี่ยนจียุนบ้างไหม คือแพ้ไม่ยอมเปลี่ยนทั้งเซตเตอร์และจียุน สังเกตวันไหนถ้าสองรับบอลตบได้หลายลูก จียุนจะตบเร็วบล็อกดี วันนั้นฮุนไดจะชนะ จียุนหลุดไม่ไหว เพื่อนแบกเธอทั้งทีมเลย เหนื่อยแทน หลังๆมาเราไม่ดูฮุนไดแล้ว เราเบื่อวิธีการเล่นของทีม จะว่าไม่พัฒนาก็ได้นะ จนคู่แข่งจับทางได้หมด เปลี่ยนไปดูทีมโมเมแทน สู้ๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกนัด กีฬามีแพ้มีชนะ ทำให้ดีที่สุด เชียร์ฮุนไดต่อไป และนี่นะคะก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนค่ะ ที่แฟนๆวอลเลย์บอลเข้ามาแสดงความคิดเห็น หลังจากจบเกมการแข่งขันระหว่างทีมฮุนไดและทีมเรดสปาร์คนะคะ สำหรับตารางคะแนนล่าสุดนะคะ ทีมพิงค์สไปเดอร์มี สามสิบเจ็ด คะแนน ฮุนไดมี สามสิบเอ็ด คะแนน สาม นะคะ เป็นทีมเรดสปาร์คนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ เป็นทีม ไอ บี เค ที่อยู่ลำดับ สาม ตอนนี้เรดสปาร์คนะคะ เบียดขึ้นมาแซง ไอ บี เค แล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะ ทีมเรดสปาร์คมี ยี่สิบสาม คะแนน ทีม ไอ บี เค ยี่สิบสอง คะแนน ตามหลังกันอยู่ หนึ่ง คะแนนนะคะ เอ ไอ Pepper สิบสอง คะแนน ไฮพาส สิบ คะแนน และ จี เอส นะคะ มี หก คะแนน ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพ่อใหญ่คิมเนี่ยต้องแก้เกมแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรดสปาร์ค ขึ้นนำมาอยู่ลำดับ สาม แล้ว ยี่สิบสาม คะแนนนะคะ ส่วน ไอ บี เค มี ยี่สิบสอง คะแนน แต่ว่าการแข่งนะคะ ทีมเรดสปาร์คแข่งมากกว่า สิบสี่ นัด ไอ บี เค สิบสาม นัด ก็ต้องมารอดูผลการแข่งขันต่อไปนั่นเองค่ะ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ